จำพระอาจารย์ได้ไหม โอ้กอดเลย จำได้ไหม จำได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้อ่าสาธุวันนี้เดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาของมาแจกให้นะ อยากได้ของไหม อยากได้อยู่ วันก่อนวันก่อนจำได้ไหมเอาอะไรให้ ฮะ เงิน เงินกำยังล่ะ
好吧。
อาตมาเห็นเขาเก็บขวดได้ วันนี้ เพิ่งได้แค่สองขวดนะโยมนะ ได้ได้สองขวดนี้ไปขายขายเท่าไหร่
พูด
พูดบ่ โอ้ได้ได้ขวดสองอัน ในในย่ามมันมีอะไรบ้างอะในถุง
เขา
ฮะ
เขา
ของ โอ้เขา พอดีเลยอาตมามีน้ำพริกเขามีข้าว เออสัมมานี่สัมมานี่ เออนี่นี่นี่โอ้ ได้ของเยอะเลย ได้ของเยอะเลยนะเนี่ย โอ้โหหมดไหมหมดไหมเอาหมดไหมเอาหมดไหม โอ้ นี่ อันนี้เป็นผ้า เอารับเลย อันนี้คือผ้าเช็ดตัว อันนี้โยมเขาถวายมานะ เอามาให้เอามาให้อ่าโยมนะ สาธุ เอาวาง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 ไว้ก่อนก็ได้โอ้ยเนาะพ่อใหญ่เนาะมันดีใจเลย ดีใจคักขนาดอ่านดูอ่านอ่านอันนี้ถูกไหมอ่านหนังสือบ่ได้ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำพริกนี่นะน้ำพริกแม่นุ้ย อืมเอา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  อืมเดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาปัจจัยให้เด้อ เดี๋ยวก่อน ดูว่าเอาปัจจัยให้เขาแล้วเขานับถูกหรือเปล่านะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะเดี๋ยวนับดูนับดู นับนับตังดูอ่ะเอามาเอามือมานี่เอามือมานี้ มือเจ้านะนะเอามานี้ โอ้ เก็บของก่อนโยมเออเอาเก็บเก็บ อ่าเก็บเก็บช่วยเก็บช่วย เอาเก็บเขาอยู่บ่บัดนี้ ข้าวหนม ข้าวหนมก็เอาให้เจ้าเด้อ เอาจับจับใส่กัน เจ้าจับเอาเต็มแล้วดิ เต็มแล้วอันนี้อันนี้คอยเอากลับเด้อ
บ่
บ่ เออ อ่านั่นเอาไส้นี้เอาไส้นี้เลย ดีใจไหม ดีใจเนาะ ถ้าถ้าดีใจเดี๋ยวเอาเอากลับคืน เอออันนี้อันนี้มอบให้นะ สาธุอ่ะร้อนไหมอ่ะจับจับได้ไหม
ฮะ
เอาอันนี้เงินนะอันนี้ให้ อันนี้พระอาจารย์เอาให้นะ อ้าวเดี๋ยวเอาใส่ใส่ถุงเลยเด้อ เดี๋ยวมันสิปิว สาธุสู้ๆเด้อ ถ้ามี
ฮะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพระอาจารย์มาอีกเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิเอาคลิปให้เจ้าเบิ้งคลิปของเจ้านะคนเบิ้งหลายอีหลีเด้
อืม
เดี๋ยวตอนนี้นะโยมโยมคลิปเขานะ่ะคนดู สิบกว่าล้านวิวนะโยมนะ คนดูเยอะมากเลย ซึ่งผู้ชายคนนี้นะตามที่อาตมาไปเห็นเขาบอกว่าเขาสู้ชีวิตมาก ก็คือเขาก็จะเก็บขวด เขาเก็บขวดเก็บของเก็บอะไรไปตามถนนหนทางบางวันก็ได้ขวดสองขวดบางวันก็คนอ่าคนช่วยก็คือเอาข้าวเอาข้าวบ้างเอาก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเอาขนมจีนมาฝาก เพื่ออ่าประทัง ประทังเลี้ยงชีวิตโยมโยม นี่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 เนี่ยดูคนดูของเจ้านะ เนี่ย เห็นบ่นี่นี่นี่
เฮ้ย
เห็น ดีใจไหม
อืม
ดีใจเนาะ ดูกล้องหน่อย ดูกล้องโทรศัพท์นิดนึงโอ้สาธุ สาธุบอกบอกให้เขาบอกว่ากดติดตามเพจอาจารย์หน่อยนะ
เอออ่าเออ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 
อ่าโยมโยม อาตมาภาพก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่มาช่วยเหลือเขา ก็เอาน้ำพริกเอาขนมแล้วก็เอาผ้ามาให้เขา อ่าน้ำพริกแม่นุ้ยที่ถวายอาตมาอาตมาก็เอามาแจกให้อ่าคนที่ยากไร้คนที่ยากจนกว่าเรา อ่าก็โยมคนนี้ก็ดีใจมากเห็นอาตมาครั้งแรกเขาร้องไห้เขากอดเขาบอกว่าจำได้จำได้ จำพระอาจารย์ได้ อะไรโยมโยม ถ้าชีวิตใครกำลังท้อ ชีวิตใคร กำลังแย่ ชีวิตใครกำลังผิดหวังให้ดูผู้ชายคนนี้เป็นตัวอย่างโยม เขาใช้ชีวิต ถึงแม้ว่าเขาพิการ แต่เขาก็ยังสู้ชีวิต ด้วยการ เก็บขวด ถึงแม้ว่าได้แค่ ขวดสองขวดเขาก็เอาไปผสมเอาไป เก็บสะสมไว้ หลายวันก็เอาไปขายก็ได้เงินหลักร้อยเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้มีความสุขเพราะฉะนั้นแล้ว การใช้ชีวิตของเราเรายังมีมือ มีหูมีตา ทุกอย่างครบสามสิบสองประการเราอย่าท้อขนาดผู้ชายคนนี้เขายังสู้ชีวิตเลยเพราะฉะนั้นแล้วโยมโยมโยมแม่โยมพี่สาธุชนทั้งหลายได้ดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจพระรินสุจิตโตเพื่อเป็น กำลังใจให้อาตมา สาธุ อืมสาธุเด้ออ่าสาธุสาธุเอาเอาเอา อืมเอาเฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ โอ้ให้ให้จับหัวบ่ อืมสาธุสาธุ โอ้ร้องโอ้อย่าร้องอืม โอ้ร้องไห้แล้วโอ้สาธุ สาธุเด้อสู้ๆเด้อ สู้ๆขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพน้ำพริกและก็เจ้าภาพผ้าขนหนูและก็เจ้าภาพขนม เพราะฉะนั้นแล้วโยมโยมอาตมาขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะ